สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม กะลาตาเดียว ของขลังจากธรรมชาติ คนโบราณเชื่อว่า บูชาไว้กันภัย ใส่แล้วเพิ่มเสน่ห์ หากใครพกพากะลาตาเดียว จะช่วยให้ทำมาค้าขึ้น เมตตามหานิยม รวมทั้งคงกระพันชาตรี ป้องกันภูตผีปีศาจ คนโบราณมักนิยมนำวัตถุอาถรรพ์ที่มีฤทธิ์ในตัวเอง นำมาแกะเป็นเครื่องราง และทำการปลุกเสก ชาวบ้านสมัยก่อนจะใช้กะลาตาเดียวตัดครึ่งใบ นำส่วนที่มีตาเดียวใช้ตักข้าวสารหุงกิน เพื่อความอุดมสมบูรณ์ในการทำมาหากินแก่ครอบครัว จะไม่มีคำว่าอดอยาก สมบูรณ์พูนสุข เจริญรุ่งเรือง ยิ่งบางเกจินำกะลาตาเดียวมาจารอักขระเลขยันต์ เพื่อให้ลูกศิษย์ได้บูชา ตามตำนานเล่าว่า หลักฐานปรากฏเกี่ยวกับกะลาตาเดียวนั้น มีตั้งแต่สมัยอยุธยา มีชาวบ้านนำมาเป็นเครื่องราง เจาะรูร้อยเชือก หรือนำสายสิญจน์มาคล้องติดตัวไว้เวลาเดินทาง สามารถป้องกันภยันตรายต่างๆ บางคนก็เชื่อว่า อานุภาพของกะลาตาเดียวจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ ยศถาบรรดาศักดิ์ แต่สำหรับเหล่าทหารกล้าที่ต้องออกไปรบทัพจับศึกอยู่เป็นประจำ เกือบทุกคนจะนำกะลาตาเดียวตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็ก จากนั้นก็นำไปให้เกจิอาจารย์ที่ตนนับถือลงคาถาอาคมกำกับไว้ที่กะลาตาเดียว เพราะเชื่อว่าจะทำให้อยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดจากคมหอกคมดาบศัตรูได้ กะลาตาเดียวจึงไม่ต่างจากพระเครื่องหรือตะกรุด ส่วนบางเกจิได้นำมาแกะเป็นรูปพระราหู เพื่อให้มีรูปแบบที่สวยงาม ส่วนกะลาตาเดียวที่แกะเป็นรูปพระราหู จากอดีตถึงปัจจุบัน มีด้วยกัน เช่นแกะเป็นรูปราหูอมจันทร์ และแกะเป็นรูปราหูอมพระอาทิตย์ รวมทั้งมีการลงอักขระ ถ้าเป็นราหูอมจันทร์ จะลงด้วยคาถาจันทรประภา ส่วนแกะเป็นรูปพระอมพระอาทิตย์ ต้องลงด้วยคาถาสุริยประภา กะลาแกะราหูจึงเป็นที่นิยม เรียกกันว่าราหูตัวผู้ตัวเมีย อันจะเป็นพระจันทร์และพระอาทิตย์นั่นเอง กะลาตาเดียว ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขลัง มีมาตั้งแต่สมัยเก่า มักติดกาย ป้องกันอาถรรพ์ คุณไสย เสนียดจัญไร ภูตผีปีศาจ ใช้แก้ผีเข้า และป้องกันอาคม ล้างอาถรรพ์ต่างๆ เช่นปลูกบ้านทับของมีอาคม บ่อน้ำอาถรรพ์ บ้านที่อยู่กลางทางสามแพร่ง จะส่งผลร้ายแก่ผู้อยู่อาศัย มักจะนิยมนำกะลาตาเดียว ให้เกจิอาจารย์ปลุกเสก และนำไว้ในบ้านหรือป้องกันตัว เพื่อป้องกันภยันตรายต่างๆ วันนี้ก็พามาชมกะลาตาเดียว แกะเป็นพระราหูเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ